อันนี้ก็จะเป็นการปรุงน้ำยาโกรกยืดโคนดัดปลายนะคะ อันนี้ก็จะใส่ตัวโกรกยืดไปก็คือตัว เอส สอง ของเรานะคะ
รอเย็นเนาะ
เอส สอง
เนาะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวโกรกดัดของเรา ซี สอง นะคะ ก็จะประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง
คิดว่ามัน
ประมาณนี้ แล้วก็ด้วยความที่ผมของน้องอ่ะ อ่อนแอเนาะ เราก็จะใส่ตัว พี สาม ไปสัก สิบ มิลลิลิตร ประมาณนี้ <coughs> ใช้ตัวนี้ไป สิบ มิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ
แค่ม้วนก็ชั่วโมงแล้วอ่ะ
ให้มันประมาณนี้ค่ะ